สวัสดีค่ะ อุนะคะ กนกวรรณว่องวิทยาค่ะ คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจาก MEM Capital Partner นะคะ เพจที่ให้ความรู้แล้วก็เคล็ดลับดีๆ กับการลงทุนในตลาด Forex ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะมี สาม ประเด็นที่คุณจะต้องติดตามและก็ให้ความสนใจค่ะ หนึ่ง ก็คือปัจจัยการเมือง การประท้วงในสหรัฐ การประท้วงในฮ่องกง และความตรึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีน ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะส่งผลกระทบต่อสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์และไชน่าหยวนยังหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เรื่องที่สองก็คือการประชุม FOMC ในวันพฤหัสนี้นะคะ เรามาติดตามกันว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยหรือลดอัตราดอกเบี้ย หรือจะเพิ่ม คิว อี ต้องมาดูกันค่ะ และยังมีตัวเลข จี ดี พี ของญี่ปุ่นและ จี ดี พี ของ ยู เค ด้วยนะคะ ติดตามด้วย ประเด็นที่สามที่ต้องให้ความสนใจเลยก็คือนักลงทุนกำลังโยกย้ายสินทรัพย์นะคะ จาก Safe Haven กำลังโยกย้ายไปในสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มขึ้น อันนี้เราก็ต้องมาดูกันค่ะว่าจะมีผลกระทบกับสกุลเงินที่เราสนใจในสัปดาห์นี้ยังไง เรามาดูตลาดหุ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมากันค่ะ จะเห็นว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นทั้งโลกเลยนะ มาดูฝั่งแรกอันนี้เป็นฝั่งอเมริกา ดาวโจนส์ NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับขึ้นหมด ฝั่งนี้เป็นญี่ปุ่น เยอรมัน ยูโร ขึ้นหมด มาดูตรงนี้อีก ฮ่องกง ถึงแม้ว่าจะมีการประท้วงนะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่าปรับขึ้นเล็กน้อย การประท้วงนี้เริ่มซาลง มีทิศทาง มีทางออกที่ชัดเจน มองว่าปรับขึ้นแน่นอน ตัวนี้เป็นน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ก็ขึ้น Brent Oil ก็ขึ้น เห็นไหมคะ ตีความได้ว่าอะไรจาก จากภาพที่เห็นด้านหลัง ตีความได้ว่านักลงทุนกำลังโยกย้ายสินทรัพย์ จากสินทรัพย์ปลอดภัยไปที่สินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มขึ้นทีนี้เรามาดูกราฟ ยู เอส Dollar Index Future คุณจะเห็นว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมานี่มันปรับลดลงอย่างมากนะคะ ไปจบที่ เก้าสิบหกจุดเก้าสองสอง ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า ยู เอส Dollar เนี่ยเขาเป็น Safe Haven อย่างหนึ่งใช่ไหม และเมื่อในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง หลายๆประเทศเองก็ปลดล็อกดาวน์ในหลายๆส่วนใช่ไหม ซึ่งเป็นทิศทางที่ดี เป็นแนวโน้มทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวในอนาคต ก็เลยไม่แปลกเนาะว่าทำไมตลาดหุ้นถึงมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นและโยกย้ายสินทรัพย์ เมื่อ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่า ใครที่เป็น Safe Haven เหมือนกันก็คือทองคำ มาดูราคาทองคำ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ และแน่นอนว่าในสัปดาห์นี้เองมีแนวโน้มที่ราคาทองคำจะปรับลดลง ทำไมถึงรู้ว่าทั้ง ยู เอส ดอลลาร์และทองคำจะปรับลดลง เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีการประกาศตัวเลข Manufacturing พี เอ็ม ไอ กับ Service พี เอ็ม ไอ ที่มันเป็นดัชนีชี้นำเศรษฐกิจ และถ้าตัวเลขเหล่านี้มันมีทิศทางปรับขึ้น มันก็เป็นสัญญาณที่ดีของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในอนาคต และวันนี้เนี่ยเอามาให้ดู ห้า ประเทศ ยู เอส ยู เค ญี่ปุ่น แล้วก็เยอรมัน เยอรมันคือพี่ใหญ่สุดในยูโรก็จะเห็นภาพเหมือนกัน ก็จะส่งผลกระทบกับสกุลเงินยูโรด้วยเหมือนกัน อ่ะ มาดูอันแรกกันของ ยู เอส จะเห็นว่าเมื่อเดือนก่อนเนี่ยปรับลดลงมากเลย แล้วก็ Manufacturing พี เอ็ม ไอ ของเดือนนี้ที่เพิ่งประกาศอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดแปด Manufacturing พี เอ็ม ไอ ตัวเลขที่ดีควรจะอยู่เกิน ห้าสิบ ถ้าเกิน ห้าสิบ เท่ากับเศรษฐกิจขยายตัว แต่ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ เท่ากับเศรษฐกิจหดตัว และแน่นอนว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทั่วโลกก็เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ใช่ไหมก็เลยไม่แปลกเนาะว่าทำไมตัวเลข Manufacturing พี เอ็ม ไอ มันถึงต่ำลง และเดือนนี้เองก็มีแนวโน้มปรับขึ้น มองว่าถ้าเดือนหน้าปรับขึ้นอีกก็เป็นสัญญาณดีของเศรษฐกิจที่กำลังจะฟื้นตัวในอนาคต จะเห็นว่าทั้งภาคผลิตและภาค service หรือภาคบริการ เห็นไหมคะ จังหวะ rebound เนี่ยแหละเลยเป็นสัญญาณว่าทำไมตลาดหุ้นถึงปรับเพิ่มขึ้น เพราะว่านักลงทุนเล็งเห็นแล้วว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัว เขาเลยอยากโยกย้ายไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มขึ้นอย่างตลาดหุ้นนั่นเอง จากเมื่อกี้เป็น Manufacturing พี เอ็ม ไอ กับ Service พี เอ็ม ไอ ของอเมริกา แต่ว่าวันศุกร์ก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับภาคการจ้างงานใช่ไหมคะ จะเห็นว่าตัวเลข Non Farm เนี่ยของเดือนก่อน คนตกงาน ยี่สิบ ล้านกว่าคน แต่ว่าเดือนนี้คนมีงานทำนะคะ สองล้านห้าแสนตำแหน่ง นั่นชี้ให้เห็นว่าทั้งนโยบายการเงินและทั้งนโยบายการคลังของสหรัฐอเมริกาก็ส่งผลดีในระบบเศรษฐกิจ นี่ไง เป็นทิศทางที่ดี ถึงแม้ว่าตัวเลขการว่างงานจะอยู่ที่ระดับ สิบสามจุดสาม ก็ตาม ที่ซึ่งมีแนวโน้มว่าในเดือนถัดไปก็อัตราการว่างงานก็คงจะลดลงเรื่อยๆ ซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยในสัดส่วน จี ดี พี ของเขาเนี่ยภาคบริโภคค่อนข้างใหญ่ ภาคบริโภคก็คือใคร ภาคบริโภคก็คือนี่ไง เนี่ยแหละก็จะเป็นทิศทางให้เห็น จากตัวเลขที่พูดมาเมื่อกี้นะคะ เป็นแนวโน้มที่ดีของสหรัฐใช่ไหม แต่ด้วยความที่ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เป็นสินทรัพย์ Safe Haven แล้วคนกำลังโยกย้ายสินทรัพย์ อันนี้ก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ ยู เอส อ่อนค่า สอง ปัจจัยอีกอันนึงก็คือเกิดการประท้วงการชุมนุมในประเทศใช่ไหมคะ ก็เป็น สอง ปัจจัยที่ทำให้ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าในช่วงนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดู Manufacturing พี เอ็ม ไอ กับ Service พี เอ็ม ไอ ของอีกประเทศหนึ่งบ้าง อันนี้ของเยอรมนีค่ะ เยอรมนีเป็นพี่ใหญ่ในสหภาพยุโรปใช่ไหมคะ จะเห็นว่าภาคการผลิตก็ปรับขึ้นนะ เห็นไหมคะ rebound ขึ้น ภาคบริการก็ปรับขึ้น แต่เกิน ห้าสิบ ไหม ยังไม่เกิน แสดงว่าตอนนี้เศรษฐกิจกำลังเริ่มฟื้นตัว แต่ยังไม่ขยายตัว เมื่อกี้เอาภาพตลาดหุ้นของฝั่งยุโรปให้ดู เป็นแนวโน้มขาขึ้นใช่ไหมคะ เลยตีความว่าในช่วงนี้สกุลเงินยูโรกำลังจะแข็งค่านะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูฝั่งจีนกันบ้าง ประเทศจีนเนี่ยว้าวเลยค่ะ จะเห็นว่าตัวเลข Manufacturing พี เอ็ม ไอ กับ Service พี เอ็ม ไอ ของเขาเป็นไงคะ เกิน ห้าสิบ แล้ว แสดงว่าเศรษฐกิจกำลังขยายตัว บอกเลยว่าจีนฟื้นตัวเร็วมากหลังจากที่เจอวิกฤต COVID-19 ภายในระยะเวลา หนึ่ง สอง สาม เดือนเท่านั้น จีนกลับมาอย่างแข็งแกร่ง ก็เลยเป็นแนวโน้มทำให้เห็นว่าภาพรวมเศรษฐกิจของจีนก็ไปได้ดี แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจีนก็ยังมีปัจจัยการเมืองใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้ตัวจีนเองก็ยังเป็นแนวโน้มที่ยังอ่อนค่าอยู่นะคะ อันนี้ก็ต้องมาติดตามไปเรื่อยๆเนาะปัจจัยนี้ แต่ว่าถ้าใครสนใจการลงทุนในรูปแบบกองทุนต่างประเทศเนี่ย กองทุนในประเทศจีนน่าสนใจเลยทีเดียว เพียงแค่เราเห็นเนี่ยสองตัวเลขเนี้ย ต่อไปนะคะมาดูที่อังกฤษกันบ้างค่ะ ยู เค ถึงแม้ว่าตัวเลข Manufacturing พี เอ็ม ไอ กับ Service พี เอ็ม ไอ จะปรับขึ้นนะคะ ทั้งสองตัว แต่ว่ามันก็ยังต่ำกว่า ห้าสิบ เนาะ ก็เลยมองว่ายังเป็นแนวโน้มที่ฟื้นตัวแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ขยายตัวอย่างชัดเจน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น เขามีปัจจัยการเมืองไหม เขาเขามีประท้วงในเมืองเขาไหม ไม่มี ถ้าเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์ใครจะแข็งกว่ากันอ่ะ ก็ปอนด์เนี่ยแหละแข็งกว่า แล้วก็ยังมีเรื่อง Brexit ที่เริ่มจะคลี่คลายไปเรื่อยๆ ก็เป็นแนวโน้มที่ดีกับเงินปอนด์นะคะ สุดท้ายของญี่ปุ่นค่ะ พูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ยจะเห็นว่าอเมริกา จีน เยอรมัน ยู เค ตัวเลข Manufacturing พี เอ็ม ไอ เขาหักขึ้นกันหมดแล้ว rebound ขึ้นหมดแล้ว แต่ญี่ปุ่นเป็นไงน่ะ ยังไม่หักขึ้นเลย เราต้องมาติดตามนะว่าตัวเลขที่จะประกาศครั้งล่าสุดของญี่ปุ่นเนี่ยจะหักหัวขึ้น rebound ไหม ถ้าเป็นแบบนั้นก็เป็นแนวโน้มที่ปรับขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าในช่วงนี้ยังไม่ขึ้น ยังไม่หักขึ้น ก็เลยมองว่ายังอ่อนค่าอยู่ และอีกอย่างหนึ่งมาดูที่ภาคบริการบ้าง ภาคบริการเนี่ยอยู่แค่ ยี่สิบหกจุดห้า เอง ถ้าดีมันต้อง ห้าสิบ ใช่ไหม แต่อันนี้มันต่ำกว่า ห้าสิบ ไปเยอะเลย เราสามารถตีความได้ว่าสกุลเงินญี่ปุ่นเองตอนนี้ก็ยังอ่อนค่านะคะ แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปดูใน อี พี ที่แล้วก็จะเห็นเหตุผลแหละว่าทำไมสกุลเงินเจแปนถึงยังอ่อนค่าอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ ประเด็นที่หลายๆคนกังวลเหมือนกันว่า เอ๊ะ trade war มันจะเกิดขึ้นไหม การเมืองระหว่างประเทศของสหรัฐกับจีนจะมีทิศทางเป็นอย่างไร ดูง่ายๆค่ะ ดูจากกราฟคู่เงิน ยู เอส ดอลลาร์เทียบไชน่าหยวน ถ้าราคามันเกิน เจ็ดจุดสอง แปลว่า เฮ้ย trade war มันอึมครึม ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ตึงเครียดมากขึ้น นักลงทุนก็จะไปเข้าถือ ยู เอส ดอลลาร์มากขึ้น ก็เลยทำให้ ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่า อย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าราคามันอยู่ในกรอบ เจ็ดจุดสอง ถึง เจ็ด แสดงว่าปัจจัยการเมืองระหว่างประเทศสหรัฐกับจีน ไม่ค่อยได้ส่งผลกระทบกับในตลาดหุ้นสักเท่าไหร่ หรือว่าส่งผลกระทบกับการลงทุนระหว่างประเทศสักเท่าไหร่ แต่ถ้า ราคา ยู เอส ดอลลาร์เทียบไชน่าหยวนต่ำกว่า เจ็ดจุดศูนย์ นั่นหมายความว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้ว ส่วนตัวมองว่ามันก็คงจะยังอยู่ในกรอบนี้อยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการตีความว่า trade war จะสร้างความตึงเครียดให้กับนักลงทุนไปในทิศทางไหน โดยการเอาคู่ ยู เอส ดอลลาร์เทียบหยวนมาให้ดูกัน และสัปดาห์นี้ข่าวที่คุณจะต้องสนใจแล้วก็ติดตามนะคะ มี จี ดี พี ของญี่ปุ่นนะ มีการประชุม FOMC ของ ยู เอส แล้วก็มี จี ดี พี ของ ยู เค นะคะ ในวันศุกร์เนี่ยค่ะ อันนี้คือข่าวที่ส่งผลกระทบ ใครที่เทรด Japan ปอนด์ ยู เอส แน่นอนว่ามันจะส่งผลกระทบกับคู่เงินที่คุณสนใจในระหว่างสัปดาห์แน่นอนนะคะ เอาละค่ะ มาดูคู่เงินที่น่าสนใจประจำสัปดาห์เลือกมาให้ สี่ คู่มีใครกันบ้าง มาดูกันเลย คู่แรกนะคะเป็นปอนด์เทียบ ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ จะเห็นว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นชัดเจน ราคายืนเหนือ หนึ่งจุดสองหก นะคะ มองว่าในระหว่างสัปดาห์คงจะย่อลงมาอีกครั้ง แล้วก็ไปที่เป้าหมายแรก หนึ่งจุดสองเจ็ดห้า ถ้าหากว่ายืนเหนือได้ก็คงจะไปที่ New High ที่ หนึ่งจุดสามหนึ่งสอง นะคะ มาดูคู่ต่อไปค่ะ นิวซีแลนด์เทียบ ยู เอส ดอลลาร์คู่นี้นะคะ Time Frame Weekly นะจ๊ะ ไม่ใช่ Daily จะเห็นว่าราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า แล้ว หู สัปดาห์นี้นะคะ มองว่าคงจะย่อตัวลงมาก่อนที่ ศูนย์จุดหกสามสอง แล้วก็ค่อยขึ้นไปใหม่ Target หลักๆเลยก็มาอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความที่มันเป็น Time Frame Weekly แล้วก็ด้วยปัจจุบันที่ข่าวสารเนี่ยไวมากแบบ Real Time ด้วยซ้ำ ก็ระมัดระวังในการเทรดนิวซีแลนด์ด้วยนะคะ มาดูคู่ต่อไปค่ะ คู่นี้ ยู เอส ดอลลาร์เทียบแคนาดาค่ะ เป็นแนวโน้มขาลงชัดเจน แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลงลงลงจนมาปิด gap เรียบร้อยแล้ว มองว่าในสัปดาห์นี้ราคาคงจะย่อขึ้นไปก่อนประมาณ หนึ่งจุดสามหก แล้วก็ค่อยลงมาใหม่ Target ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสองหนึ่ง นะคะสำหรับแคนาดา คุณจะเห็นแล้วนะว่าราคาน้ำมันไม่ว่าจะเป็น Brent หรือ ดับเบิลยู ที ไอ ก็ปรับขึ้นอย่างชัดเจนนะจ๊ะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ ยู เอส เทียบแคนาดาปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ และคู่สุดท้ายคือทองคำ สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำอยู่ต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ และมองว่าถ้าราคายังอยู่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย มีโอกาสที่จะลงมาถึง หนึ่งหกสี่ศูนย์ ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูนโยบายการเงินของเฟดด้วยเนาะ เพราะว่าข่าวนี้แหละจะส่งผลกระทบกับราคาทองคำแน่นอนในวันพฤหัสนะคะ สุดท้ายอย่าลืมค่ะ โควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่าหลายๆประเทศ หลายๆภาคส่วนของประเทศไทยจะเปิดในเฟสสี่แล้ว ออกไปนอกบ้านกรุณาใส่แมสด้วยนะคะ ร้อนหน่อยไม่เป็นไร แต่ถ้าล็อกดาวน์รอบสองจะยิ้มไม่ออกกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ